บัวหิมะทำอะไรกินได้บ้าง บัวหิมะมีประโยชน์มากมาย ทำได้หลากหลายเมนู มีสุขขอเสนอสิบเมนูบัวหิมะค่ะ ทั้งกินเล่นของหวานและจานหนัก เมนูชิวๆกินเล่นๆก็มีบัวหิมะทอดกรอบหรือเอามาอบกรอบก็ได้ค่ะ ชาบัวหิมะมีซุกก็มีวิธีทำไว้ให้แลนะคะ เมนูบัวหิมะหวานๆกินแล้วได้ประโยชน์ บัวหิมะทับทิมกรอบสีสวยหวานมัน บัวหิมะน้ำขิงอันนี้อร่อยค่ะ น้ำเชื่อมบัวหิมะหวานละมุน กินกับอะไรก็อร่อย มาถึงเมนูนักๆอิ่มๆกันนะคะ กิมจิกรอบๆทำง่ายค่ะ กินเป็นสลัดก็อร่อยได้ความหวานของบัวหิมะ ลองเอาบัวหิมะมาอบชีสแทนมันฝรั่งก็อร่อยมากค่ะ ถ้าเอาบัวหิมะมาแกงก็แกงได้สารพัดเลยค่ะ ตั้งแกงส้มแกงกะทิ บัวหิมะสามารถทำได้หลากหลายเมนูมากค่ะ เพื่อนๆลองทำกันนะคะ มีซุปกับมีไร่คลิปสำหรับบัวหิมะเลยค่ะ เมนูบัวหิมะก็อยู่ใน playlist เพื่อนๆสามารถกดแลได้เลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเมนูบัวหิมะนะคะ